สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 25 กันยายน 2565 สำนักงานคณะเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ได้มีการออกแถลงการณ์นะครับว่ากองทัพประชาชนเกาหลีได้ยิงขีปนาวุธนำวิถีระยะใกล้ลูกหนึ่งออกจากเมืองแต่ซอนในจังหวัดพยองอันเหนือซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาหลีเหนือเมื่อเวลาประมาณ 6:53 น.ตามเวลาท้องถิ่น หรือว่าวันอาทิตย์เนี่ยครับเวลา 4:53 น.ตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของเกาหลีเหนือนับเป็นการยิงขีปนาวุธลงทะเลตะวันออกเป็นครั้งที่ 5 ตั้งแต่ประธานาธิบดียุนซอกยอนรับตำแหน่งผู้นำเกาหลีใต้เมื่อเดือนพฤษภาคม 2565 และเกิดขึ้นก่อนที่ทางด้านกามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐนั้นมีกำหนดการเดินทางเยือนกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ในสัปดาห์นี้ ขณะที่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan พร้อมกับกองเรือติดตามเข้าจอดเทียบท่าในเมืองปูซานทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2565 ที่ผ่านมาแล้วก็นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2561 ที่เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐนั้นเข้ามาจอดเทียบท่าอย่างท่าเรือในเกาหลีใต้และจะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐนั้นประกาศการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์เข้ามายังคาบสมุทรเกาหลีเพื่อยับยั้งและป้องปรามเกาหลีเหนือนะครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นก่อนหน้านี้หลายฝ่ายก็คาดการณ์นะครับว่าเกาหลีเหนือนั้นอาจจะมีการตอบโต้กรณีที่ทางด้านสหรัฐนั้นส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan เข้ามายังในคาบสมุทรเกาหลีนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่ว่านะครับล่าสุดนั้นเกาหลีเหนือก็มีการยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้เนี่ยครับในการ ข่มขู่ตอบโต้ทางด้านสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับความเคลื่อนไหวนี้ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้สหรัฐอเมริกานั้นจะมีความเคลื่อนไหวกับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้สหรัฐนั้นก็บอกว่าความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามกับเกาหลีใต้แล้วก็ทางด้านญี่ปุ่นนะครับนี่เป็นเพียงที่แค่ว่าทางด้านเกาหลีใต้นั้นรายงานข่าวนะครับยังไม่มีปฏิกิริยาที่ตอบโต้ที่ชัดเจนออกมาจากฟากฝั่งของเกาหลีใต้รวมถึงญี่ปุ่นและก็สหรัฐอเมริกาความเคลื่อนไหวนี้ก็คงจะต้องเกาะติดกันต่อไปนะครับเพราะว่าสถานการณ์คาบสมุทรเกาหลีนั้น เวลานี้ต้องบอกว่าระอุอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สหรัฐอเมริกาส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาเทียบท่าที่เกาหลีใต้แน่นอนว่าที่ผ่านมานั้นเกาหลีเหนือมองว่าการซ้อมรบหรือว่าการเคลื่อนไหวทางทหารใดๆระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐอเมริกานั้นเป็นภัยคุกคามต่อเกาหลีเหนือและก็เกาหลีเหนือนั้นเนี่ยพูดหลายครั้งนะครับว่าต้องการที่จะให้เกาหลีใต้นั้นเนี่ยยุติเรื่องของความเคลื่อนไหวทางทหารร่วมกับสหรัฐอเมริกาเพราะว่ามันจะกลายเป็นความไม่มั่นคงของเกาหลีเหนือและเกาหลีเหนือเองนั้นเนี่ยก็ออกมาบอกตลอดนะครับว่าเวลานี้เกาหลีเหนือนั้น พร้อมเป็นรัฐนิวเคลียร์และพวกเขานั้นไม่ได้สร้างอาวุธนิวเคลียร์มาเพื่อที่จะรุกรานประเทศใดแต่จำเป็นที่จะต้องมีไว้เพื่อที่จะป้องกันประเทศเนื่องจากว่าสถานการณ์ความขัดแย้งในคาบสมุทรเกาหลีนั้นรุนแรงบานปลายออกไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดมาฝากคุณผู้ชมกันครับ